มีคนเยอะนะคะ มีคนเยอะเนาะมาค่ำไปหน่อยนะคะ อร่อยด้วยกันค่ะน้ำ คนเยอะ เรียนยังไม่จบรับปริญญาแล้วนะคะอ่ารับไปก่อนเลยเป็นบอลลงเมื่อยจะได้รับไหมรับไหมปริญญารับนะคะ นะคะ เข้าโรงเรียนแล้วก็ให้รับปริญญาไปก่อนนะคะแล้ว อันนี้ก็นะคะ อร่อยไหมคะคุณทองผ้าใบ อร่อยก้มหน้าก้มตากินนะคะ นี่ค่ะคนยังไม่กิน ก็ อืม <laughs> ก็มีนี่ค่ะมีหลายอย่างนะคะทานด้วยกันนะคะ แล้วนี่ก็กำลังย่างนะคะก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะวันนี้คนเยอะมากก็ขอประทานโทษนะคะวันนี้ดาราประจำ คนเยอะ เฮ้ยกุ้งโตเกียวเหรอ ทานด้วยกันนะคะวันนี้ก็โอ๊ยโอ๊ยทำไมมันเลี้ยงลูก ทานด้วยกันค่ะอร่อยด้วยกันค่ะ มาค่ะตอนนี้ทำไปก็อยู่ร้านหมูกระทะนะคะขออนุญาตนะคะวันนี้ก็มีดารารับเชิญเยอะเลยนะคะ ประจำช่องเยอะแยะนะคะวันนี้ทำไปก็ทำช่องเยอะแยะเลยนะคะขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะ พาครอบครัวมากินหมูกระทะค่ะอร่อยด้วยกันนะคะ นี่ค่ะมาทานด้วยกันเด้อจ้า แล้วก็ลูกชายนะคะ วันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยววะ ไปของแม่พานางมากินนะคะเลี้ยงฉลองบัณฑิตใหม่ รับปริญญาใหม่ รับปริญญาตัวจะรับปริญญาของน้องนางเนาะ มาค่ะตอนนี้ทำไปก็อยู่ร้านหมูกระทะนะคะขออนุญาตนะคะวันนี้ก็มีดารารับเชิญเยอะเลยนะคะ ประจำช่องเยอะแยะนะคะวันนี้ทำไปก็ อย่าใส่น้ำเยอะ กินโตๆ ชิ้นใหญ่เกินไป คุณชอบร้อนก่อนยังร้อนอยู่นะคะ กินที่นี่อร่อยนะคะ อืมอืม อร่อยไหมมาอืม มาค่ะตอนนี้ทำไปก็อยู่ร้านหมูกระทะนะคะขออนุญาตนะคะวันนี้ก็มีดารารับเชิญเยอะเลยนะคะ ประจำช่องเยอะแยะนะคะวันนี้ทำไปก็พาครอบครัวมากินหมูกระทะค่ะอร่อยด้วยกันนะคะ นี่ค่ะมาทานด้วยกันเด้อจ้า แล้วก็ลูกชายนะคะ พานางมากินนะคะเลี้ยงฉลองบัณฑิตใหม่ รับปริญญาใหม่ รับปริญญาตัวจะรับปริญญาของน้องนางเนาะ อย่าใส่น้ำเยอะ รอบๆร้านนะคะวันนี้ก็ มาทานข้าวนอกบ้านกับนางค่ะ ในขณะที่เรากำลังรอย่างอยู่เนาะ รอย่างอยู่นะคะ เราก็มาทานด้วยกันนะคะ มาค่ะทานด้วยกันค่ะวันนี้คนเยอะนะคะวันนี้คนเยอะเนาะมาค่ำไปหน่อยนะคะ อร่อยด้วยกันค่ะน้ำ คนเยอะ พาครอบครัวมาทานหมูกระทะค่ะอร่อยด้วยกันนะคะ นี่ค่ะมาทานด้วยกันเด้อจ้า แล้วก็ลูกชายนะคะก็มีนี่ค่ะมีหลายอย่างนะคะทานด้วยกันนะคะ นี่ก็กำลังย่างนะคะก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะวันนี้คนเยอะมากนี่ก็ขอประทานโทษนะคะวันนี้ดาราประจำมาค่ะตอนนี้ทำไปก็อยู่ร้านหมูกระทะนะคะขออนุญาตนะคะวันนี้ก็มีดารารับเชิญเยอะเลยนะคะ ประจำช่องเยอะแยะนะคะวันนี้ทำไปก็กินที่นี่อร่อยนะคะ อืม อืม อร่อยไหมน้องเมย์อืม พูดหน่อย บรรยากาศในการย่างนะคะ ดูค่ะ ทำช่องเยอะแยะเลยนะคะขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะ ทำช่องเยอะแยะเลยนะคะขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะ อย่าใส่น้ำเยอะ คนเยอะ ขอบคุณในการรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิป อี พี สองนะคะ คนเยอะ ขอบคุณในการรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิป อี พี สองนะคะ ที่นี่อร่อยนะคะ อร่อยไหมน้องเมย์ คนเยอะ ขอบคุณในการรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิป อี พี สองนะคะ รอบๆร้านนะคะวันนี้ก็ มาทานข้าวนอกบ้านกับนางค่ะ ในขณะที่เรากำลังรอย่างอยู่เนาะ รอย่างอยู่นะคะ พาครอบครัวมาทานหมูกระทะค่ะอร่อยด้วยกันนะคะ นี่ค่ะมาทานด้วยกันเด้อจ้า แล้วก็ลูกชายนะคะ พาครอบครัวมาทานหมูกระทะค่ะอร่อยด้วยกันนะคะ นี่ค่ะมาทานด้วยกันเด้อจ้า แล้วก็ลูกชายนะคะ ผักไม้เยอะกินได้หมดแล้วน้องเมย์ นี่ของแม่นะคะแม่ก็ไม่เยอะแต่ยังไม่ได้ทานนะคะมัวแต่อัดคลิปส่งงานก่อนนะคะนี่ค่ะ ไม่เว้น วันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยววะ ไปของแม่ คนเยอะ ขอบคุณในการรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิป อี พี สองนะคะ พานางมากินนะคะเลี้ยงฉลองบัณฑิตใหม่ รับปริญญาใหม่ รับปริญญาตัวจะรับปริญญาของแล้วนางเนาะ พาครอบครัวมากินหมูกระทะค่ะอร่อยด้วยกันนะคะ นี่ค่ะมาทานด้วยกันเด้อจ้า แล้วก็ลูกชายนะคะ วันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยววะ ไปน้องเหม่ง รอบๆร้านนะคะวันนี้ก็ มาทานข้าวนอกบ้านกับนางนะคะในขณะที่เรากำลังรอย่างอยู่เนาะ รอย่างอยู่นะคะ ทำช่องเยอะแยะเลยนะคะขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะ วันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยววะ ไปน้องเหม่ง วันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยววะ ไปน้องเหม่งก็มาทานด้วยกันนะคะ มาค่ะทานด้วยกันค่ะวันนี้คนเยอะนะคะ วันนี้คนเยอะเนาะมาค่ำไปหน่อยนะคะ อร่อยด้วยกันค่ะน้ำ จิ้มโตๆ ชิ้นใหญ่เกินไป คุณชอบร้อนก็ยังร้อนอยู่นะคะ ในขณะเรารออยู่นะคะ วันนี้น้ำจิ้มอาจจะ เปรี้ยวนิดนึงถูกใจกันไปนะ ทำช่องเยอะแยะเลยนะคะขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะ ในขณะเรารออยู่นะคะ วันนี้น้ำจิ้มอาจจะ เปรี้ยวนิดนึงถูกใจกันไปนะ โอ้โหเปรี้ยวอ่ะ ทานด้วยกันนะคะวันนี้ก็โอ๊ยโอ๊ยทำไมมันแรงลูก ทานด้วยกันค่ะอร่อยด้วยกันค่ะ เรียนยังไม่จบรับปริญญาแล้วนะคะอ่ารับไปก่อนเลยเป็นบอลลงเมื่อยจะได้รับไหมรับไหมปริญญารับนะคะ นะคะ เข้าโรงเรียนแล้วก็ให้รับปริญญาไปก่อนนะคะแล้ว อย่าใส่น้ำเยอะ ทานด้วยกันค่ะ มีไส้กรอกไปก่อนนะคะ คนเยอะ ขอบคุณในการรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิป อี พี สองนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ มาค่ะทานด้วยกันค่ะวันนี้คนเยอะนะคะ วันนี้คนเยอะเนาะมาค่ำไปหน่อยนะคะ อร่อยด้วยกันค่ะน้ำ พูดหน่อย บรรยากาศในการย่างนะคะ ดูค่ะ ตักไม้เยอะกินให้หมดนะน้องเมย นี่ของแม่นะคะแม่ก็ไม่เยอะแต่ยังไม่ได้ทานนะคะมัวแต่อัดคลิปส่งงานก่อนนะคะนี่ค่ะ ไม่เป็น อันนี้ก็นะคะ อร่อยไหมคะคุณทองผ้าใบ อร่อยก้มหน้าก้มตากินนะคะนี่ค่ะคนยังไม่กิน วันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยววะ ไปน้องเหม่งพาครอบครัวมากินหมูกระทะค่ะอร่อย กันนะคะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันเด้อจ้า แล้วก็ลูกชายนะคะ ตักไม้เยอะกินให้หมดนะน้องเมย นี่ของแม่นะคะ แม่ก็ไม่เยอะแต่ยังไม่ได้ทานนะคะมัวแต่อัดคลิปส่งงานก่อนนะคะนี่ค่ะ ไม่เว้นลำช่องเยอะแยะเลยนะคะขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะ พูดหน่อย บรรยากาศในการย่างนะคะ ดูค่ะ มันนี่น้ำจิ้มเปรี้ยววะ ไอ้ของแม่ อย่าใส่น้ำเยอะ